สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์นะฮะที่ ยี่สิบเก้า นะฮะ ไหวเหมือนกันนะ ว่าไปนะฮะโลกเรา หมุนเวียนมาถึงจุดที่ หลายๆเรื่องนะฮะมันร้อนๆนะฮะหลายๆอย่างมันค่อนข้างจะเร่งรัดนะฮะเพื่อนๆรู้ไหมว่าช่วงนี้คนปิดบริษัทนะฮะหรือว่าบริษัทต่างๆเตรียมจะปิดห้างร้านบางอย่าง บางแห่งนะฮะหลายๆแห่งเลยนะฮะ แบบลังเลมากเลยนะครับว่าจะ อยู่ต่อหรือปิดดีนะฮะช่วงนี้มันจะมีพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับ หรือ เรียกว่า คนรู้จักเก่าๆนะฮะลูกดวงเก่าๆนะฮะ โอ้เขียนมาคุยเยอะมากนะครับทำกิจการอยู่ ไปไงต่อดีนะครับหรือจะจะอยู่ต่ออะไรอย่างงี้ดีอะไรอย่างงี้นะครับ ช่วงนี้เยอะมากนะครับ แถมใน inbox นะฮะใน message ก็เขียนอีกนะฮะหลังบ้านเนี่ยเขียนมาเยอะมาก เปิดร้านอยู่นะฮะ ไปต่อดีอะไรเงี้ยโอ้โหคล้ายๆกันหมดเลยนะเออแปลว่า มันตึงจริงนะเพื่อนๆค้าขายเป็นไงบ้างครับ เขียนมาคุยกันบ้างนะฮะค้าขาย ว่าค่อนข้างจะเหนื่อยๆกันเยอะนะครับโอเคนะก็เล่าให้ฟังว่าบรรยากาศจริงๆเนี่ยเพื่อนรู้ไหมว่า หมอดูนักพยากรณ์นะฮะบางทีนะยังไม่ได้ดูดวงเมืองหรือดวงโดยคนทั่วไปนะฮะ มักจะมีคนมาเล่าให้ฟังแล้วนะฮะโอ้ช่วงนี้แย่ๆนะฮะแต่พอเราไปเช็คดวงแต่ละคนหรือว่าดูดวงเมืองโอ้โหมัน ยิ่งแบบชัดเจนมากนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้ก็ ระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การหมุนเงินใช้เงินกันด้วยนะครับโอเคนะฮะ วันนี้ไม่มีฤกษ์งามยามดีครับ ทำการใด หรือตั้งใจทำอะไรก็ตามให้ระมัดระวังเป็นพิเศษครับแต่อย่างน้อยเป็นฤกษ์กลางๆ เผื่อต้องการทำอะไรแบบด่วนจริงๆเลยนะครับ ไม่สามารถจะ ทำอะไรได้แล้วนะฮะต้องใช้วันนี้จริงๆโอเคก็ทำได้เพียงแต่ว่าเตรียมความพร้อม ล่วงหน้าไว้นะฮะ เผื่อต้องมีเหตุปัจจัยก็ตามก็จะได้เร่งรีบทำได้นะครับโอเคนะหรือว่าทำแล้วมันจะได้ไม่ไม่ต้องแบบติดขัดนะฮะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เลือกไม่มีแต่ถ้าเพื่อนจำเป็นต้องทำผมเน้นย้ำว่าเตรียมความพร้อมทุกอย่างให้ล่วงหน้านะครับให้เต็มที่ ว่าต้องใช้อะไรบ้างในวันนี้ต้องทำอะไรบ้างวันนี้ต้องใช้งานใครบ้างเตรียมความพร้อมล่วงหน้า ไอ้ความราบรื่นเนี่ยบางทีมันทำให้เราสบายใจนะได้อย่างนะเออไม่มีเลิกแต่มันจำเป็นเออแต่วันนี้ก็ราบรื่นดีนะ จุดกำเนิดของวันหรือของ ภารกิจที่เราจะทำจากนี้ไปและต้องใช้วันนี้วันแรกเนี่ยถ้ามันดีมันก็จะสบายใจนะครับโอเคนะฮะก็เตรียมความพร้อมทุกอย่างไว้ล่วงหน้าและห้ามอารมณ์เสียนะ วันฤกษ์ดีๆเนี่ยพยายามสิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือคนจะ ร้อนรนโลกๆนะฮะกลัวไม่ได้ฤกษ์กลัวไม่ได้เวลา หงุดหงิด เรียกว่าอารมณ์เสียใส่คนรอบข้างนะฮะฉะนั้นวันฤกษ์ดีต้องทำอารมณ์ดีๆสะกดอารมณ์ตัวเองดีๆบางคนอารมณ์ร้อนอารมณ์แรงปากร้าย ต้องสะกดตัวนี้เอาไว้นะฮะกัดอัดอดกลั้นตัวนี้ไว้นะฮะ ใจเย็นๆค่อยๆทำไปนะครับแล้ววันนั้นจะเป็นวันที่ดีนะครับฤกษ์ดีต้องอารมณ์ดีด้วยนะ ต่อมาครับเรื่องของเลขราศีมงคลครับมีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้ดีเป็นพิเศษฮะคือเลขหนึ่งนะฮะเลขต่อมาคือเลขสี่ครับเลขต่อมาคือเลขสามนะฮะเลขสุดท้ายคือเลขห้านะฮะเลขที่ไม่ค่อยใช้คือเลขแปดนะครับ สีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีแดงนะครับ สีต่อมาคือสีชมพูนะฮะ สีต่อมาคือสีส้มนะครับ สีสุดท้ายคือสีเขียว สีที่วันนี้เลี่ยงๆนะครับหรือไม่ค่อยใช้คือสีดำครับ โอเคนะฮะ แล้วก็นะครับใน เรื่องของซ้ายขวานะครับ ถ้าต้องเลือกทิศทางนะฮะวันนี้เลือกฝั่งซ้ายนะฮะ แล้วก็ถ้าต้องเลือกบนล่างนะครับวันนี้เลือกด้านบนนะครับโอเคนะ เพื่อนๆครับในช่วงนี้นะฮะ อันนี้ครับผมแนะนำคลิปหนึ่ง ถ้าจากนี้นะครับ ช่วงหรือวันใด ที่จะเป็นจุดกำเนิด ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับปีนี้เป็นปีของการเปลี่ยนแปลงชีวิตใครหลายคนนะฮะ เปลี่ยนมากเปลี่ยนน้อยเปลี่ยนใหญ่นะครับมันเหมือนกับเจอทางแยกชีวิตนะฮะ ถ้าดาวใหญ่ๆสัมพันธ์กันก็เหมือนกับเราขับรถทางหลวงนะฮะ หรือมอเตอร์เวย์นะฮะหรือทางอะไรก็ตามแล้วมาเจอทางแยกที่ต้องเลือกฮะ ผ่านไปถ้าเลือกผิดมันไปผิดจังหวัดนี่ครับ แต่ถ้าดาวย่อยเล็กลงมานะฮะ ถ้าต้องเจอทางแยกมันก็อาจจะเป็นทางแยกแบบในหมู่บ้านอ่าทางแยกในอำเภอนะฮะถ้าเลือกผิดอาจจะวกกลับมาพอได้บ้างนะฮะถ้าดาวย่อยๆนะครับ หรือถ้า ดาวเล็กๆนะฮะสัมพันธ์กันแล้วมันต้องเหลือทางเลือกนะฮะมันอาจจะขับรถเหมือนกันนะเดินทางนะฮะแล้วก็ไปผิดหมู่บ้านนะฮะเดี๋ยวก็เลี้ยวกลับมาหมู่บ้านใหม่ได้นะครับแต่ว่ารอบปีนี้วงรอบปีนี้ส่วนใหญ่มันจะเหมือนกับทางแยกทางถนนใหญ่นะครับ คือทางหลวงนะฮะ คือถ้าผิดก็ผิดจังหวัดเลยนะฮะไปไกลเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นครับถ้าดูจากนี้ไป จังหวะเวลาที่เจ็ดกับแปดนะครับมันจะเจอทางแยกเรื่องสำคัญสำคัญนะฮะ วันที่เจ็ด แปดกันยาครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะ มันจะเป็นวันที่มี จันทคราสนะฮะหรือจันทรุปราคานะครับ ซึ่งเมื่อไหร่ที่เราเจอ ไม่จันทร์ก็อาทิตย์นะฮะก็คือสุริยคราสจันทรคราสนะฮะ ชีวิตในช่วงวันหรือ สองสาม วันนะครับมักจะมีเหตุปัจจัยเรื่องสำคัญสำคัญ อะไรเกิดขึ้นนะครับบางที เป็นเรื่องแรงๆนะฮะเกิดขึ้นกับชีวิตก็ได้ หรือบางทีเป็นรอยต่อของชีวิตครับมีข่าวดี ในเรื่องงานใหญ่อ่าได้งานใหญ่ ข่าวดีคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าท่านรับปากเรื่องสำคัญไว้ หรือบางทีเป็นวันที่ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะครับว่าทำงานจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะครับ หรือบางทีมีเหตุปัจจัยนะครับในเรื่องชีวิตคู่ความรักนะฮะมาถึงจุดที่ เราต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญพอดีนะฮะเห็นไหมนี่คือ จังหวะดาวนะครับอันนี้คือถ้าใครอยู่ในช่วงแรงๆ หรือจากนี้ไปมันจะมีเหตุให้ต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญอะไรหลากหลายอย่างนะครับแต่ว่าวงรอบจากนี้นะครับแต่วันนี้นะฮะ ก็คือช่วงวันที่ เจ็ดแปด นะครับมันจะเริ่มสตาร์ทในการตัดสินใจเรื่องสำคัญอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หรือมีทางเลือกทางแยกให้ต้องเลือกนะครับ ก็เล่าให้ฟังก่อนก่อนล่วงหน้าเพราะว่า บางทีมันยังพอมีเวลา อีกสัก อาทิตย์หนึ่งนะฮะ ผมว่าหลายคนในช่วงนี้อยากจะขยับ เรื่องงานอยากจะขยับ เรื่องช่องทางการหาเงินพิเศษ จึงมองหา ช่องทางการเงินใหม่ๆนะฮะในรูปแบบของงานพิเศษก็ได้ในรูปแบบของคนช่วยเหลือก็ได้ในรูปแบบของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ได้หรือบางคนกำลังทำธุรกิจกิจกรรมงานที่สองงานพิเศษเอามาทำร่วมกับงานประจำนะครับช่วงนี้คนมีไอเดีย หลากหลายเยอะมากนะฮะแต่บางคนไม่มีอะไรต้องคิดก็ไม่เป็นไรฮะ จริงๆก็เป็น บางคนนะฮะไม่มีเรื่องต้องดิ้นรนเลยก็มีนะครับดวงดวงนะ ไม่ต้องแบบดิ้นรนเลย อยู่เฉยๆอยู่ชิวนะฮะบางทีมี เงินครอบครัวเงินกงสีอ่าหรือว่าแต่เงินกงสีนี่ขยันแค่ไหนดีบางทีมันก็ เม็ดเงินมันก็พอๆเดิมๆนะอ่าเนี่ยบางทีแต่ถ้าออกไปทำเองมันก็มีความเสี่ยงนะฮะแต่แน่นอนครับไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามนะครับเจ็ดกับแปดนี้จะเป็น ช่วงเวลาสตาร์ทที่จะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญนะฮะแต่ถ้าแบบบ้านเมืองนะ ผมว่าช่วงอาทิตย์นั้นนะครับเนี่ยเจ็ดแปดนะครับ มันก็น่าจะมีข่าวอะไรแรงๆข่าวที่เป็น Talk of the Town ข่าวที่ฮือฮาข่าวที่ น่าเซอร์ไพรส์ตกใจนะฮะมันก็จะมีในช่วงดังกล่าวนี้ครับก็มาดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรนะ แล้วก็ ในระยะนี้ครับมุมดาวในวันนี้ครับดาวพระจันทร์ยังโคจรเล็งนะฮะ จะไหว้วานให้ใครช่วยเหลือทำอะไรก็ตามทำวันนี้ได้ แต่พรุ่งนี้ดาวพระจันทร์ จะโคจรอ่อนพลังก็เรียกโคจรเป็นนิดนะฮะพระจันทร์คือจิตใจ โคจรเป็นนิดนิดมันเหมือนกับน้อยนิดกันเลยนะ มันมีเรื่องน้อยใจใจน้อยนะฮะ พระจันทร์การสวิตนะครับพระจันทร์คือการ take care ดูแล เดี๋ยววันพรุ่งนี้จะโคจรตกมรณะนะครับ มันก็จะมีเหตุปัจจัย ให้มีเรื่องน้อยใจ หรือไม่สบายใจ หรือแบบเศร้าใจอะไรเงี้ย <laughs> จะมีเป็นเป็นวันแห่งการ sensitive นะฮะช่วงเสาร์อาทิตย์เนี้ยนะครับ มันจะเป็นช่วงของการ sensitive เป็นพิเศษ เรารู้ดวงล่วงหน้านะก็เตรียมความพร้อมนะอ่าอย่าไปเสียเครียดมากนะครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไม่ได้แต่เรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ได้ป้องกันจิตใจ แล้วก็หนักแน่นมั่นคงไม่ถือสาความคำพูดใครมากนะฮะใครพูดอะไรมาช่างมันนะครับสองสามวันนี้ พยายามอย่าไปน้อยใจนะครับอย่าไป ยึดเอาคำพูดหรือการกระทำใครมาทำให้อารมณ์เราขุ่นมัวนะ มันเป็นแค่ดาว มันผ่านมาผ่านไปเดี๋ยวก็หายไปนะฮะโอเคนะครับ ก็ผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะเรื่องราวต่างๆมีอะไรบ้างนะครับ ก็ขอบคุณ Super Thanks ครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาคอมเมนต์หรือไม่คอมเมนต์เอาตามสะดวกของเพื่อนๆนะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาเป็น member นะครับก็ขอให้ มีความสุขมากนะครับ โอเคครับดูดวงสิบสองราศีครับ ราศีมังกรครับราศีกุมแล้วก็ราศีมีนฮะเริ่มที่มังกรครับวันนี้กิจกรรมต่างๆนะฮะ มีดาวเด่นนะครับเรื่องของ งานนะครับดาวพระจันทร์โคจรตำแหน่งการงาน มีเรื่องดีๆให้ชื่นใจ มีเรื่องอะไรที่แบบเออต้องคิดต้องเคลียร์ต้องแก้รับประสบผลสำเร็จ จังหวะดาวเกี่ยวกับการเจรจาต่อรองดีจังหวะดาวเกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาสำเร็จและมีดวงเกี่ยวกับการเดินทางระยะสั้นหรือจะไปไหนมาไหนครับ วันนี้ถือว่าน่าพอใจนะฮะหรือว่าชื่นใจนะครับเพราะวันนี้ภารกิจไม่ใช่ไม่มีอุปสรรคครับมีตามปกติแหละเพราะว่า ดาวพฤหัสดาวพระเกตุโคจรในตำแหน่งแห่งอุปสรรคอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เออจะต้องระวังอย่างนะฮะ ในการคุยกับผู้ใหญ่หัวหน้าผู้บัญชาลูกพี่รุ่นพี่พยายาม เรียกว่าอย่าปะทะนะฮะอ่าเลี่ยงได้เลี่ยงนะครับหลบได้หลบอ่อนน้อมถ่อมตนได้บางเรื่องก็โอเคก็พยายาม อย่าเพิ่งไป ขัดขืนแข็งข้อนะฮะเพราะว่าเราเสียเปรียบนะครับแถมดาวอาทิตย์พุธโคจรมรณะนะฮะอธิบายบางทีก็ไม่เข้าใจอธิบายเขาฟังนะฮะ ฉะนั้นพยายามรุ่มรวย เอาตัวรอดแต่หรือว่าพยายามยืดหยุ่นนะฮะวันนี้เป็นพิเศษนะฮะก้มหน้าก้มตาทำงานของเราไป แล้วก็อย่าไป ขัดแย้งกับใครนะครับเรื่องของเงินทองครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันมานะครับค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็นค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันบางทีมันมีค่าใช้จ่ายที่ เรา บางทีเนาะเราไม่ได้คาดการไว้อยู่นั่นเสียนั่นพังนั่นหายหรือจะไปต้องซื้อของมาอย่างเพิ่มเติมของมาอย่างที่เราใช้อยู่มันหมดอ่ะอันเนี้ยมันจะมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นนะฮะบางทีระวังอุปกรณ์ส่วนตัวที่ใช้ครับมันเสียมันหายมันพังเลยนะครับโอเคนะฮะมุมดาวต่อมาเรื่องของ ดาวเกี่ยวกับความรักนะฮะคนนี้คนโสดครับคนโสดนี่ดีเลยนะฮะช่วงนี้คุยกับใครคนรู้สึกดีชอบ คุยแล้วมันสานความสัมพันธ์ต่อเนื่องได้นะฮะมันมีข้อดีคือคุยแล้วสบายใจนะครับก็โอเคชอบใครก็คุยนะฮะส่วนคนที่มีคู่แฟนและดาวความรักในช่วงนี้ดวงแฟนก็เสริมดวงเรานะครับมีโอกาสไปไหนมาไหนด้วยกันมีกิจกรรมหรือกิจการหรือว่าแม้แต่บางทีมี นัดหมายนะครับเจอกันอะไรก็ว่าไปนะครับก็ถือว่าวันนี้พอจะเกื้อกูลเกื้อหนุนกันได้นะฮะดาวศุกร์โคจรเล็งมันจะมีคนมาชอบเราด้วยนะครับ อาจจะมีคนมาชอบหรือประทับใจนะครับใน ในตัวเราในงานของเรานะครับ มีเสน่ห์ช่วงนี้เสน่ห์แรงนะฮะก็บริหารเสน่ห์ดีๆแล้วกันนะฮะแต่ว่าใครค้าขายครับช่วงนี้ มุมดาวเด่นนะฮะเรื่องการ ค้าขาย มีโอกาสทำกำไรพิเศษนะครับช่วงนี้มีโอกาสปรับปรุง หน้าร้านหรือ ดูข้าวของเครื่องใช้นะฮะหรือแพคเกจจิ้งหรือว่าจะหาของมาเติมอะไรก็ว่าไปครับช่วงนี้พยายามดูสินค้าปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือเสริมบางอย่างได้ก็ดีนะฮะให้มันดูเด่นขึ้นนะครับ แล้วก็ประการต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายครับจุกเสียดในท้องลมกดแก๊สเยอะท่านในวัยสวครับระวังเรื่องของการปวดหลังคอบ่าไหล่กรดไหลย้อนนะครับพวกข้อพวกกระดูกต้อง safe ๆนะครับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้จะ มีความห่วงเล็กๆนะฮะฉะนั้นช่วงนี้พยายามหาเวลาดูแลนิดนึงฮะแต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามดูแลหรือถามสารทุกข์สุขดิบนะครับเป็นระยะระยะบ้างฮะกับลูกหลานหรือว่าคนในครอบครัวนะครับแล้วก็เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีเข้มๆใบหน้าแต่งหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับต่อมา ชาวกุมครับ ภารกิจครับจังหวะดาวเกี่ยวกับวาจาเด่นฮะช่วงนี้พูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟังมีโอกาสทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะกระสบประสบผลสำเร็จคนราศีกุมครับจังหวะดาวเกี่ยวกับการทำงานเชิงรุกดีเกี่ยวกับการแก้ปัญหาสำคัญสำคัญดีเกี่ยวกับการหารายได้พิเศษหรือว่าจะทำอะไรส่วนตัวนะครับก็ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีนะฮะจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของ ภารกิจที่ทำ ปัญหาที่แก้ ไว้วานให้ใครช่วยเหลือยังได้อยู่มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงตารางนัดตารางงานหรือ บางทีเวลานะครับในการทำงานมันมีอะไรที่มันแทรกด่วนนะครับแปลว่ามันเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงตามเวลาที่เรากำหนดไว้ เช้าสายบ่ายเย็นกลางคืน เราตั้งใจแต่ละเวลาทำอะไรเนี่ยมันมีบางโปรแกรมที่ต้องเปลี่ยนแปลงฉับพลันนะฮะนี่เราจะได้รู้ล่วงหน้าไว้ว่าโอเคยืดหยุ่นนะ ถ้าเป็นไปได้มันเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็ว่ากันไปตามสถานการณ์ตอนนั้นนะฮะอ่ายืดหยุ่นนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ มุมดาวการเงินครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายหลักๆมันคือเรื่องการเดินทางการกินการนัดหมายบางทีมีดวง ไปกับคนที่รักนะฮะไปกับพรรคพวกเพื่อนฝูงนะครับคือมันเป็นค่าใช้จ่ายทั่วไปแล้วเจอของถูกใจนะฮะวันนี้จะเจอของถูกใจซื้อแบบที่เราไม่คาดคิดแล้วซื้อเฉยเลยนะฮะอ่าโอเคไม่เป็นไรซื้อได้ว่าช็อปได้ช่วงนี้พอจะหมุนเงินได้นะครับแต่เลือกร้านดีๆนะฮะหรือว่าเลือกสินค้าดีๆมันมีโอกาสเจอของที่มีตำหนิสั่งอย่างได้อย่างอะไรเงี้ยคือมันต้องดูเรื่องของ ของที่ได้มาด้วยนะฮะหรือของที่จะซื้อด้วยนะครับละเอียดตรวจสอบละเอียดเป็นพิเศษนะครับต่อมาเรื่องของใครค้าขายครับช่วงนี้ว่าไปนะฮะ มีโอกาสทำกำไรพิเศษ หรืออยู่ๆแบบ ไม่คิดว่าขายได้ขายได้เฉยฮะบางทีมีลูกค้านะฮะบางเจ้าเข้ามา ดูเหมือนจะยากอยู่ๆก็ง่ายนะครับเนี่ยมันก็จะมีแต่บางทีดูเหมือนง่ายอยู่ๆโอ้โหยากนะฮะวันนี้มันจะมีอะไรที่สลับสลับไม่ไม่แน่นอนนะฮะไม่เป็นไรก็ยังหมุนแล้วก็ยัง สุดท้ายยังขายโอเคอยู่นะครับ เรื่องของความรักคนโสดช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่แฟนแล้วส่วนคนที่มีแฟนแล้วนะครับช่วงนี้ตัวเองต้องระมัดระวังความขัดแย้งเล็กๆนะฮะหรือว่ามีปัญหาอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะครับฉะนั้นช่วงนี้พยายามระมัดระวังคำพูดดีๆบางทีมันมีประโยคที่ทำให้สะเทือนใจนะครับชนช่วงนี้ safe safe คำพูดวาจานะฮะโดยรวมไม่มีปัญหาอะไรที่มันหนักหนาแต่ว่าพยายามรักษาความรู้สึกระหว่างกันนะฮะในเรื่องของคำพูดนิดนึงนะครับต่อมา ใครที่มีลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงวันนี้เป็นวันที่เด่นนะครับ เราจะมีเรื่องชื่นใจมีเรื่องสบายใจมีเรื่องทำให้เรามีความสุขใจเป็นพิเศษครับ มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้ปวดหัวความดันไมเกรนถ้าในวัยซอครับมีอาการกรดไหลย้อนร้อนในครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องเรื่องของอาการผมเรียกว่า ไม่ค่อยสบายสบายตัวนะฮะหรือว่าติดเชื้อง่ายต้องระวังนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าเน้นสีสดใสใบหน้าแต่งหน้าเข้มหรือจัดเต็มได้นะฮะโอเคครับต่อมาชาวราศี มีนครับภารกิจดาว งานเด่นครับแก้ปัญหาสำเร็จครับมีเรื่องอะไรที่ไม่สบายใจสามารถเคลียร์แก้จัดการได้เรื่องอะไรที่แบบเรา อึดอัดหรือทุกข์กังวลใจนะฮะมันจะมีตัวช่วยเข้ามาทันเวลาใครที่มีเรื่องทุกข์ร้อนกังวลหรือไม่สบายใจครับอย่างที่บอกว่าช่วงนี้มีอุปสรรคจุกจิกให้รบกวนใจอยู่บ้างแต่เดี๋ยวก็จัดการเคลียร์แก้หลายๆอย่างได้หมดนะฮะชาวราศีมีนข้อดีคือช่วงนี้ดาววาจาเด่นนะฮะพูดคุยคนเชื่อถือเชื่อฟัง ช่วงนี้ดาววาจาเด่นอีกอย่างคือเวลาพูดหรือโน้มน้าวใจคนได้ครับถ้าใครช่วงนี้มีเรื่องอะไรจะให้ใครช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาโอเคแก้ได้เฉพาะดาววาจาเด่นอีกอย่างหนึ่งคือบางทีไม่ใช่แค่เรื่องของการงานหรือการหรือการเงินให้เรื่องความรักด้วยนะครับช่วงนี้คุยกับแฟนแฟนยังพอจะเข้าใจนะครับแต่ต้องระวังอย่างนึงฮะเพื่อนๆครับช่วงนี้แฟนเราจะเครียดด้วยงานของเขาเครียดด้วยเรื่องของการหมุนเงินอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้พยายามอย่าทะเลาะเลี่ยงการทะเลาะนะครับใจเย็นๆนะฮะ ถ้าแบบจะมีปัญหาพยายามหลบทันทีนะฮะถ้าบางประโยคที่พูดแล้วมันกำลังจะมีปัญหาพยายามหลบหลบเลี่ยงๆนิดนะครับต่อมามุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของ ทว่าไปนะฮะช่วงนี้ การเงินหมุนได้สบายใจตรงนี้นะฮะขายค้าขายวันนี้ระมัดระวังเรื่องคำพูดให้ข้อมูลผิดนะฮะ ต้องแม่นเรื่องข้อมูล ตัวเราอาจจะโอเคแต่ว่า ลูกน้องบริวารนะฮะช่วงนี้อาจจะเรียกว่าไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานหรือไม่ค่อยมีสมาธิในการ ค้าขายฉะนั้นต้องระวังเดี๋ยวหลุดเองนะครับฉะนั้นต้องคอยสังเกตเตือนด้วยนะครับแล้วก็ เรื่องของความรักนะฮะคนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์ครับชอบใครให้คุยใกล้ชิดได้มีโอกาสมีกิจกรรมทำอะไรด้วยกันเป็นพิเศษนะครับช่วงนี้ดาวความรักถือว่าน่าพอใจ แล้วก็เสน่ห์แรงครับช่วงนี้นะครับดาวพระศุกร์โคจรอยู่ในตำแหน่งปุตตะนะฮะและตำแหน่งราชาโชค มีคนรู้สึกดีชอบหรือคุยกับใครคนรู้สึกดีกับเรานะฮะฉะนั้นช่วงนี้พอจะพูดจะคุยโอเคส่วนคนที่มีคู่แฟนแล้วนะฮะดาวความรักนะครับในช่วงนี้ดวงแฟนก็เสริมดวงเรานะครับพอจะพึ่งพาไหว้วานให้ช่วย แต่สำคัญข้อหนึ่งอันนี้ที่เตือนสักครู่นะครับคือ ระมัดระวังเรื่องของ อารมณ์นะฮะแฟนช่วงนี้อารมณ์ร้อนเราก็ต้องหรือว่าอารมณ์หงุดหงิดหรืออารมณ์ดิ่งเราต้องให้กำลังใจเต็มที่นะฮะอย่าไป ถือโทษโกรธเคืองเขานะฮะอย่าไปถือสาความบางประโยคที่เขาพูด แล้วบางทีมันมาจากความเครียดของเขานะครับโอเคนะฮะให้กำลังใจกันนะโอเคแล้วก็ให้อภัยด้วยนะฮะ แล้วก็ลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงช่วงนี้ดวงเด่นนะครับเราจะมีความสุขใน การที่เขาทำอะไรดีๆให้เรานะฮะแต่ว่าต้องระวังสุขภาพร่างกายลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงระวังเขาป่วยขึ้นไม่สบายหรือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆนะครับ เสน่ห์เสื้อผ้าครับเน้นสีมงคลนะฮะใบหน้าแต่งหน้าแนวเข้มหรือจัดเต็มได้นะครับเผื่อมีเรื่องอะไรในช่วงนี้ไหว้วานให้ใครช่วยเหลือได้สิ่งต้องระมัดระวังอย่างหนึ่งช่วงนี้มันมีงานด่วนนะครับเพื่อนๆเตรียมตัวเลยมีงานหรือกิจกรรมอะไรที่นอกเหนือจากงานก็ได้เข้ามาแทรกเข้ามาด่วนนะครับก็เตรียมความพร้อมว่าถ้าวันนี้มันไม่เป็นไปตาม ที่เราวางแผนไว้เราก็ยืดหยุ่นนะครับว่าไงว่ากันนะฮะในตอนนั้นแล้วกันนะโอเคครับจบครับขอบคุณที่ตามนะฮะ ท่านที่ฟังเวลาใดก็ตามขอให้มีความสุขนะครับสิ่งดีๆเกิดแก่ทุกท่านและครอบครัวเดินทางปลอดภัย ทั้งตัวเราและครอบครัวนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับสู้กันต่อฮะสวัสดีครับ